อนุสัยเจ็ดสลาย เมื่อขาดความยึดมั่นในอารมณ์แห่งปปัญจสัญญา ภิกษุ สัญญา ความสำคัญมั่นหมายที่ซ้ำซากจนเป็นอนุสัย ชนิดต่างๆ อันเป็นเครื่องทำความเนิ่นช้า ปปัญจสัญญา ย่อมกลุ้มรุมบุรุษ เพราะมีอารมณ์ใดเป็นต้นเหตุ ถ้าสิ่งใดๆ เพื่อความเป็นอารมณ์นั้นมีไม่ได้ ด้วยเหตุใดก็ตาม เพื่อบุรุษนั้นจะพึงเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกแล้วไซ นั่นแหละคือที่สุดแห่งราคานุสัย แห่งปฏิฆานุสัย แห่งทิฏฐินุสัย แห่งวิจิกิจฉานุสัย แห่งมานานุสัย แห่งภวราคานุสัย แห่งอวิชชานุสัย